ตุนลุ่นตุนลุ่นตุนลุ่นตุน
ใส่หมวกใส่หมวก
นอนชาเขียวนอนชาเขียว นอนชาเขียวจะออกกำลังกายแล้วนอนชาเขียว
เดี๋ยวถามพ่อก่อนอันนี้ เดี๋ยวไปยุบอีกมา
ถูกไหมอ่ะไม่ถูก
อ่ามีรถที่เดี๋ยว
ไม่ใช่ข้างหน้านะมันไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
เดี๋ยวมาอยู่กับ
มาเดินออกกำลังกายแผลเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่หลงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นอนชาเขียว
พี่
เจ้านอนชาเขียวน้อยเจ้าจะไปไหน
ไปซื้อขนม
เจ้าจะไปไหน
ไปซื้อขนมครับ
ไปซื้อขนมครับไม่เอาหนูไม่ไปหนูไม่ไปพ่อหนูไม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไร
อย่าไปไล่รถเขาเฮ้ยไอ้หนอนตัวนี้มันทำไมนักเลงแท้ป่ะ
ไป
อ๋อหนูไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่ไปพ่อ
ไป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 
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วงบรรยากาศนะคะ บ้านดาวเคียงเดือนวันนี้นะคะ เราจะพาหนอนชาเขียวไปซื้อขนม แม่แม่ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าใครคือหนอนชาเขียว นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะใครคือหนอนชาเขียวเราจะพาหนอนชาเขียวไปซื้อขนมครับท่าน โอ้หนอนชาเขียวตัวนี้สนับสนุนโดยแม่ไพนะคะ โอ้หนอนชาเขียว
น้องดาวน้องดาวสวัสดี เอฟ ซี ยัง
น้องดาวสวัสดีครับแม่แม่ เอฟซียังครับ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีเหมือนตำนานหน่อยครับสวย ครับ
เสียง
เสียง เสียง ครับ ครับเสียง เสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียง บน เสียง อ่ามาเดี๋ยวไปแต่งตัวให้
นอนชาเขียว มาใส่นอนชาเขียว
เร็วเร็วพ่อพ่อพาออกกำลังกาย
มาเร็วๆไปออกกำลังกายวันนี้หนูยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ
เอาบ่ ไม่
ปิดตาลูก ปิดตาลูก
ช่วย
อ๋อ
อืม ไปลุกขึ้นจีล่ะ ไปล่ะ
ใส่ถูกไหมนะพ่อ
ก็ถูกนะ
ไม่ถูกเอาออกไหม
ไหน
เออตัวนั้นลอดใต้ท้องอ่ะตัวคุณยาวๆนั่นแหละเออลอดใต้ท้องเออ
หนาว นี่ดิน ไอ้ลุกขึ้น มา ไปล่ะ
ลุกขึ้นมา
นะ อ่ะ นี่ โอ้ยโอ้ย
ใส่ดีๆ
เดี๋ยว ลงเดี๋ยว ใส่ใส่เลย
โอ้ฉีกผ้าออกทีล่ะ เออ
จริง
ฉีกออกเออ
ใส่สิบ่
โอ้ยบอกว่าฉีกออกเออ แล้วก็เอากำนี่ลงไปติดเออ แล้วก็ลอดท้องมากำนี่
โอ้
เว้ยเนาะพ่อใหญ่เลื่อนนี่ก็ได้ ก็แค่นั้นเออนั่นล่ะหนอนชาเขียว ตุนลุ่นตุนลุ่นตุนลุ่นตุนหนอนชาเขียวหนอนชาเขียว
ใส่หมวกใส่หมวก
หนอนชาเขียวจะออกกำลังกายแล้วหนอนชาเขียว
เดี๋ยวถามพ่อก่อนเฮ้ย เดี๋ยวไปยุบอีกมา
ถูกไหมอ่ะไม่ถูก
อ่ามีรถที่เดี๋ยว
ไม่ใช่ข้างหน้านะมันไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
เดี๋ยวมาอยู่กับดาวกันเดี๋ยวพ่อไปเอาดาวเอาพี่ไปอาบน้ำกันนะ
น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหล
ฮะ
น้ำไม่ไหล
บอก
ใช่เปิดจะให้กินแล้วแต่มันไม่ไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะ เป้ากับเป้าพูดไหม ถึงได้หรอ
ข้างหน้านะมันไม่ใช่แบบนั้นนะพ่อ
นี่ละ มันตาเขียวว่าเองสิ อืมเป็นหมวกมั้ง
คนไม่อยากใส่หมวกว่าบ่ต้องใส่
อซอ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 
<laughs>
อซอ
หนูคือหนอนชาเขียวปื้มงงปื้มงง
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวไปเอา
เออเออเออมีประชดประชันพ่อพร้อมเนี่ย พ่อจะให้หนูเป็นหนอนชาเขียวแล้วน้องดาวจะไม่ตะครุบหนูเหรอพ่อ น้องดาวจะไม่ตะครุบหนูเหรอ
ดูดูดูว่าแบบ
เอาลองไปฟังพุ่นลูก
น้องฟ้าอันเต้น
น้องเฟิร์นทำความสะอาดขยะอยู่นู่น
ไปไปกินไปลงมาในนู่น
นั่นไงอยู่บนตัวปื้มตังอยู่ในกระเป๋าน่ะเอาไปโรงเรียน
กินไปลงมา
นั่นไงอยู่บนโต๊ะปื้มเออ ในกระเป๋าหน่อยพี่พ่อนน่ะลูก
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอากิน มา
เอาใหม่เอาโซโซ่ออกใหม่โซเออไป
ไปดาวมันกินอะไร
นอนชาเขียว นอนชาเขียวกับพายดาวมงคล
เดี๋ยวเอาก่อน
เจ้าจะไปไหนกัน
เอาก่อน
ว่านอนชาเขียวคือบิดน่ะ
เอา
ใส่นอนชาเขียวดีๆด้วย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยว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 
บอโตบิดนะพ่อพ่อโตบิดเออนอนชาเขียวโตบิด
มามาเอากิน ไปกินก่อน
กินนมอยู่
เอาไป
เดี๋ยวดูด้านข้างมันนอนชาเขียวไหม
เออ
ไป ฝึกไว้จะได้ชินวันละเล็กละน้อย จะได้ชินครับ
เดี๋ยวไปฟัง
ท้าอ้ายน้ำท้าอ้ายน้ำ <laughs> นอนชาเขียวหน่อย <laughs> พี่เปิ้ลมาพี่เปิ้ลมาโตอหย่างวะ
เอาดาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยว
เฮาลงเฮา
เอา
เฮาลูกเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาลูกเฮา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  ลูกบ่ใส่
อุ้ยมาได้เจ้าหมอ
ปิดตา หมวกปิดตาลูก
มา
วันนี้นะคะพี่เฟิร์นไปซื้อ อ่าผ้าก๊อซพันแผลยาล้างแผลไหมพี่หลงล้างแผลเรียบร้อยครับก็เลยพามาเดินออกกำลังกายแผลเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่หลงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี หนอนชาเขียว
พี่
เจ้าหนอนชาเขียวน้อยเจ้าจะไปไหน
ไปซื้อขนม
เจ้าจะไปไหน
ไปซื้อขนมครับ
ไปซื้อขนมครับไม่เอาหนูไม่ไปหนูไม่ไปพ่อหนูไม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไร
อย่าไปไล่รถเขาเฮ้ยไอ้หนอนตัวนี้มันทำไมนักเลงแท้ป่ะ
ไป
อ๋อหนูไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่ไปพ่อ
เดี๋ยว ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเลยบ่
เฮ้ยหนูไม่ไป
จักหมาแก้จักหมาแก้สั่งสั่งแก้หมา
เนาะพ่อพันกันเลย
มากลับบ้านพอแล้วแค่นี้ก็ดีแล้ว
เอาแค่นี้วันละเล็กละน้อยฝึกฝึกจะได้ชินไปบัดย่ามขากลับนี่แหละข่อยเสียวน้ำลูกไส้ข่อยเสียวดาก
เอา
ไม่อยากให้พี่หลงออกก่อน
เอาลงมา
ก็เลยหมุนลงข่วงลงข่วงอยู่มาลงกลับบ้านเรา
เอา
ไม่ไปแล้วลูกแค่นี้ก็ดีแล้วมา
เอาไปมันจะได้กิน เฮ้ย เอาค่อย ลงมาลง
บ่ได้บ่ได้พี่ดาวยางไว้ พี่ดาวยางไว้ครับน้องดาวยางไว้พี่หลงยางบ่ทันครับพอจุงเอาค่อยค่อยทาพี่หลงน้ำ
ไป
โอ้ยเนาะ
นอนตาเขียวมา โอ้ยนอนตาเขียวตกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนใต้เขียวชุดรุด
เอา เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดึงให้โอ้พอเริ่มติดเกาให้คนไหมเนาะ
เอา ยัง
ดูนะคะซักดินซักงอไม่อยากจะใส่
บ่แม่นบ่อยากใส่ มันหลุด
กันนั่นละคนอ้วนขึ้นชุดมันหน่อยเนาะ โอ้บ่ได้พะเยร่อนใส่บ่ถึกหรือเปล่า
แม่นบ่ แม่นบ่
นี่ติดดีๆเออ
เอ้ ยโอ้
โอ้ย
เอาลูกเอา
แต่ก็ว่าอยู่
คนบ่เคยใส่หมาเนาะมา ขึ้น ขึ้นลง
เอาโซ่ลูกออกมาบะ โซ่ของพานั่น เออ โอ้โอ้โดนขาหลังซะเนาะมารถบักนัดมาเร็วๆ
เอาขึ้นขึ้นโอ้ย ขึ้นโอ้ยหน่วยยังนี่มาลงขึ้นมาอยากมาเดี๋ยวเลย ลงขึ้น
เร็วๆรถบักนัดมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เร็ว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 
ลูกคืน
ขึ้น มาขึ้น
โอ้ชุดปี <laughs> ชุดปีอีกแล้ว
มา มามา มา
พอเล่นกับเอาโซ่ออกจากทั้งนั้นเด้ ไปแล้วนอนชาเขียวน้อย นอนชาเขียวน้อยไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไปมาลูก โอ้ยนอนจ้าน้องเฟิร์นมาใส่น้องดีๆดู อีพอเลิ่นฟ้าวโพด
เอามาใส่บ้างมาใส่บ้าง
ใส่บังลูก
เอาดาวเดี๋ยวตามต้องกัน
โอ้ยถ้าอายก่อนมาเข้าห้องมาเข้าห้องมา โอ้ฟิงแดดติฟิงแดด
เอาเอาเรา เอาเอา
ใส่ใส่น้องดีๆเบิงอีพอเลิ่นฟ้าวโพด เอาออกมาดู พุ่นอ่อนพี่เฟิร์นอ่อนพี่เฟิร์น
ดาวเว้ย
เขาดูหน่อย อย่างใส่ ถูกแล้ว
มันคือปีสัน
ตัวอ้วนวะ
อ้วนก็ชุด
เออลุกขึ้น
เอาวางหันหน่อยได้พี่แม่ไพ่ใส่ให้พอดีเลยวางเพิ่นเป็นหลอดลมอักเสบนะ
เอาลุกขึ้นกันลุกขึ้นเอา เห็นบ่ดาวสกิดนั่นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใส่ก่อน
เอา
ยกขึ้นชี้ออกว่าโต๊ะแปะนั่น
โอ้
หืมเอาใจ
เอา
ตัวนี้มันแปะกับตัวไหนอ่ะโอ้นี่
เฮ้ย
อ๋อมันคาดเชือก
บอน้องเฟิร์นต้องถอดข้อออกไหมแม่บอกพ่อเลยพ่อเพื่อเสื้อ
เอาละทีเดียวเอา
ถอดข้อบอมองข้ออันนี้แม่ผ่าข้อนะแม่เออ
อีกตรงไหน
เออ เออโอ้พอเลิ่นบ่เข้าใจเนาะคนให้เฮ็ดจังซี่ไป
นี่ ไป
ลูกปะนี่
ลุกขึ้นมา ขึ้น
น้องดาวกับพ่อน้องดาวสิไปอย่างเดียว
ลุกขึ้นมา อืม
ไปลูกไปเข้าบ้าน
ไม่อยากจะบอก
ไปลูกไปเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วนอนชาเขียวน้อย กับอ่าหมูน้อยเจ้าปัญญา นะคะ คู่กันเอาเอาเอา <laughs> เป็นหยังอะลง
ไม่อยากไปทีไม่อยากไปที
ไม่อยากไปตีเอาเอาเอาดวงดาวเคาะซะนอโอ้โอ้โอ้น้องดาวเคาะซะนอ น้องดาวน้องดาวว่าจะไหนเสียจะไหนกับพี่หลง น้องดาว ไปบะ
เร็ว
เฉียดเฉียดเฉียดให้นอนชานอนชาเขียวเฉียด ดูนอนชาเขียวโกรธให้พี่ดาวโอ้โกรธให้น้องดาว ไม่อยากจะไปพ่อรักแต่น้องดาวไม่รักหนูเอาแล้วเอาแล้วกระดิกหางมีความสุข <laughs> อ่อนอ่อนเพื่อนน่ะไอ้คนเอาใจเพื่อนน่ะ ไปโหลดพี่ดาวไม่ต้องเอาใจพี่หลงหรอกเด้อ
เอานวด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 
เอาข้อหัวพี่หลงดู
เอานวดนวดนะนวดกัน เอานวดเอานวด เอาเอา เอาเอาเอา
โอ้โอ้โอ้ยกขาใส่เลย
ก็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  ก็ก็มา
โอ้บอกเคาะพี่หลงเมื่อกล้าเคาะเคาะขาเจ้าของ ไอ้เจ้าหนอนชาเขียวน้อย เจ้าจงไปกับน้องเดี๋ยวนี้ ไปแล้วน้องจะพาไปกินข้าว ไปเร็วๆ ไปแล้วน้องจะพาไปกินข้าว ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่แป้งไปหาพี่โตเด้อ เออเพิ่นย่างเพิ่นย่างตูดเพิ่นบิดซ้ายบิดขวาชุดชาเขียวเพิ่นก็บิดซ้ายบิดขวา ไปแล้วไปแล้วไปหาน้องแล้วโทษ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  ไปไหนเจ้าจะไปไหนนอนชาเขียว ไปเร็วเร็วเร็วไปหาน้องเร็ว เขียวไปหาน้องเร็ว ไม่ไปไม่ไปมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็ว อ้างแต่ว่าเจ้าของรอเด้อว่ะ มาเร็วอ้างแต่ว่าเจ้าของรอเด้อ พาไปเล่นบานมิ่งมา เดินออกกำลังกายหน่อยผูกจะอยู่แต่กับที่ เร็วเร็ว พาไปเล่นหน้าบ้านไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี จะไปไล่แต่รถเขาขนาดขาเจ็บนะ นักเลงให้นอนชาเขียวน้อย
เร็ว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 
เอ้ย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 ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว หาลองล้าวแล้วหาลองล้าวแล้วน้ำบ่ไหลอ่ะน้ำไหลคอย เป็นยังว่ามันบ่ไหลมันไหลคอยลูกอยากกินน้ำเนี่ย
มาไหลไปไปเล่นดันนี่ไปพอไปเล่นดันนี่ไป ไปละ ลง
ไปแล้ว
ไป
ไปปะ
ไป ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นอนชาเขียวพาน้องไปแล้ว พาน้องเดินเล่นถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ